โอ้ย เอ้ย วันเอ้ยวัน วันที่กำหนดการ ฌาปนกิจศพ ของคุณพ่อจำรัสแสงลาวันนี้ ตรงกับวันที่ 26 มีนา ปี พ.ศ. 2568 เด้อน้องพี่ อยู่อำเภอบรบือ อยู่ที่วัด ศรีมาวดี บ้านเป่าเด้อพี่น้อง ฟังลองลอง เออ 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 แม่ลาสมทางเอ้ย ให้ไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อพ่อเด้อ โอ้ย ลันนา อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย ฟังเสียงลำคงจำได้ มหาแดงคนงามของที่พ่อแม่และน้องหมายมั่นสิชื่นชม ผู้เปิ้นไปเวทมนต์จากเพศคฤหัสถ์ ปฏิบัติของธรรมจนชื่อเสียงดังก้อง บานเย็นมาจากส่งบ้านทงโกลาหลวงเด้อ พี่น้องเอ๋ย บ้านแม่ใหญ่บานเย็นเด้อ อยู่อำเภอปทุมรัฐ เมืองร้อยเอ็ดแถวไกลแดนกว้าง มื้อนี้ไปจัดงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อจำรัสแสงลา วันนี้บานเย็นก็มาร่วมเด้อท่านเอ๋ย มื้อนี้มาฮอดแล้วก็ขอน้องเอ๋ยนมัสการ สาธุเด้อคณะสงฆ์ทุกๆ ท่าน พระผู้ใหญ่ประธานสงฆ์เด้อท่านเอ๋ย พระเถรานุเถระของเจ้าหัวจั่วน้อย แล้วก็ยอมือไหว้สวัสดีเด้อทุกท่าน มาจากหลายหมู่บ้านได้มาร่วมส่งสการเด้อท่านเอ๋ย มาอะไรต่อเจ้าสิมาส่งให้ถึงสุขเด้อพ่อเด้อภูมิลำเนาเดิมดาแต่เกิดมาให้จำไว้ในประวัติอ่านเห็นหัวโยมาโรนโลกันทั่วเด้อท่านเอ๋ยคือคุณพ่อจำรัสแสงลานี่ละเกิดพ.ศ. 2500เกิดเป็นลูกอีพ่อตันกับแม่ปัด แสงลา แสงลา มีครอบครัวได้ลูกเต้าเกิดมาร่วมห่วมกันเด้อท่านเอ้ย พ่อจำรัดนี่นั่นพ่อตายจากแต่เป็นเด็กอีแม่ปัดก็ดูแล ผู้เดียวเด้อตอนนั้น คุณพ่อจำรัดนี่เป็นไผไผก็คงหัวอยู่มาโรนโลกันทั่วเด้อท่านเอ้ย ได้สมรสกับคุณแม่ท้องลี แสงลา สกุลเดิม คือลุงโลดลุงโชดมีครอบครัวให้ลูกเต่าสองคนรวมห่วมกันเด้อท่านเอ้ย ลูกสองคนว่านั่นที่เกิดความมานำกันเด้อท่านเอ้ยเป็นผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งคนให้จำไว้ คนที่หนึ่งก็คือนายสุขีคือขุนแผนนั่นเด้อเจ้าคนหัวปีผู้เกิดก่อน ได้สมรสกับนาง นวพรเป็นคนเป็นผู้เลี้ยงพ่อแม่เจ้าอยู่น้ำตากระดังกัน คนที่สองก็คือนางสาว ลจนีได้สมรสกับนายภาคภูมิผลสุขประกอบกิจการค้าขายอยู่ชลบุรีหุ่นพี่น้องเอ๋ยปกติคุณพ่อจำรัดนี่เป็นคนเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ไม่ตีมีเมตตาปานีต่อหมู่คนเจ้าบ้านศาสนาอารามด้านทางวัดว่ากับบ่ปล่อยคอยตักบาตรหยาดน้ำตานให้กันวัดไป ถึงยามเช้าก็เข้าวัดจังหัน ถึงยามสวยก็แต่งเพลงคุณธรรม นำพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรน้อยใหญ่สอนลูกหลานลูกเราให้เขาได้แต่สิ่งดีการเวียกบ้านว่านี่หรือเวียกให้นะสวน คุณพ่อจำรัดนี่เป็นคนอดทนแดดฝนบ่เคยท้อ อดทนหนาวอดทนร้อนอนาทรบ่ได้อยู่นักก็เอาเบาก็สู้บ่เคยอ่านเรื่องเหตุงา น ด้านสังคมนี่ละท่านต่างๆบอกเคยขาดเป็นงานว่างานวัดเหตุประเพณีบ้านงานเป็นตายเด้อท่านมีงานหยังก็ไปซอยเป็นงานใหญ่เล็กน้อย ก็เห็นหน้าอยู่บ่เศร้าเดี๋ยวนี้ลูกและเต้าก็มีครอบมีครัวได้มีผัวมีเมียเป็นฟังฝาเป็นเฮือนแล้ว บัดนี้สังขารคอยหดหายกายแก่พี่น้องเอ๋ย คุณพ่อจำรัดนี่ละได้68ปลายมาแน่มีอาการป่วยไข้อยู่ในเนื้อบ่สบายเนาะพ่อเนาะ อยากก็ดีหลายๆแล้วเฮาซองบ่หาเห็น แม่นเอายามากินก็บ่เศร้าบ่น้อย โรคหลายแนวมาบังจอยโรคหัวใจหลายอันเฮ้ยกันหลายอย่าง แม่นสิไปหาหมอก็บ่เศร้าบ่น้อย กินยาหยังก็เลยก่อยอยู่ทางไหนแล้วล่ะแม่แม่นสิไปหาหมอหมอก็ซอยบ่ได้ เลยเอาไว้ก็บ่ฟัง พ่อจำรัดเอ๋ยผลที่สุดก็เลยนอนสงบนิ่งไปบ่กลับหลับบ่ตื่น เพื่อนบ่มีหนีบ่พ้น เลยไปจอยอีพ่อเอ๋ย พ่อจำรัดเอ๋ยพวกพี่น้องยังหวนหาทุกเสาคำ เมื่อนี้นายสุขีคือขุนแผนลูกไส้เจ้าเอิ้นบานเย็นมาลำส่งวิญญาณให้เจ้าได้ไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อพ่อเด้อ กำหนดการมื้อนี้บำเพ็ญเอกการกุศล ชาปนกิจศพพ่อจำรัดแสงลา ผู้จากไหล ลาแล้ว โอ้นอพ่อใส่แก้วลูกสองคนว่าสิได้สนหม ก็เลยมรณะละสังขารดวงวิญญาณจากแล้วจากเจ้าบ้านพ่อแม่เฮา จากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปอย่างบ่มีกลับเนาะพ่อน้อง ละสังขารให้รับจากหมู่เฮาชาวบ้าน พ่อจำรัสเอ้ยไผกะอะไรเจ้ามาสุคนเกียงอ้อยอ้อย น้ำตาไหลลังย้อยอะไรเจ้ากองน้ำตาเด้อพ่อเด้อ บัดนี้ละเลี้ยงรูปร่างเจ้าได้ห่างไกลหนี ดวงชีวิตนี้เหมือนสิห่างไกลลอยกวง ไปสู่สวงสวรรค์ฟ้าแวหาเหินห่างพ่อจำรัสเอ้ย เจ้าเมื่อบุญก่อสร้างพอเพียงนี้แล้วอวยลา สาธุเด้อ ให้วิญญาณพ่อจำรัสแสงลานั้นได้ขึ้นจันฟ้าไปอยู่บอนแดนสงบเด้อพ่อเด้อ สัมปลายาโภกรดาวว่าดึงสัน ไปสวรรค์สาเด้อเจ้าพ่อจำรัสแสงลา บอนที่เจ้าหมายใส่ นกจะมากาจะได้ มาห้องกันสัวเซล ไปสู่ป่าโลกแล้วจะได้ห่วงทางหลังเด้อพ่อเอ๋ย ลูกสองคนมวนยังสิเบิ่งกันบ่เพมัง บุญเจ้าเคยสมสร้างยังเอาไว้แน่ให้ไปห้องหับแท้ บุญเจ้าบอนที่ทำเด้อพ่อเด้อสาธุเด้อ ขันวิญญาณเจ้าไปตกอยู่กำตกบอนทุกข์ให้พ้นทุกข์เด้อพ่อจำรัสเอ๋ยตกบอนสุขให้มีสุขเติมเติมเสริมซ้อนขั้นเจ้าโตคุมหอนให้นอนเย็นอยู่สวย สวยเด้อพ่อจำรัสเอ๋ย ตกบอนรวยเด้อศาสนาเด้อเด้อเจ้าอีพ่อเอ๋ย ศาสตร์สิบมา เด้อค่อยเอ่ยอย่าลำบากแนวใด เป็นคนดีคนดังได้นั่งกองเงินล้าน ดวงวิญญาณของเจ้าให้ลอยมือไปแวงแวงหาพอเงินค้อนหอแบงเอาบุญสร้างเจ้าเต่ามือ เอ้ยในมือนี้ มีหมู่ซุ่มหมู่เสือเพิ่นมาทรงสการลายเด้อพ่อเด้อ ราชการทั้งนายพ้องคนชาวบ้านคณะครูอาจารย์เจ้าทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ ประจุมเพิงทรงให้เพียงพร้อมกันหมู่ฝูงเด้อพ่อเดิม ในเมื่อนี้มีหมู่ลุงได้ป่าทั้งหมู่ลูกหลานเหลนเด้อพ่อเด้อทั้งพระสงฆ์องค์เน้นมาส่งพรในเมื่อฟ้า มาติกาถึงเจ้าบังสกุลนลนกากุศลาเพิ่นสวดให้ถึงเจ้าผู้ตายเด้อพ่อเด้อ ได้ยินเสียงดังก้องเสียงเครื่องไฟก้องสนั่นโอ้จะขาดสะบันบ่เห็นเจ้าย่างมา สาธุเด้อแม่นวิญญาณเจ้านั้นอยู่ปากฟ้าเลยอยู่ป่าหิมพานต์ก็ตามทอน เมื่อในวันไปถึงโหโมเทวดาเด้อ โอ้ยเทวดาเจ้าเลี้ยงยานเยี่ยมพ่อเนเด้อไปบอกดวงวิญญาณพ่อจำรัดแจ้งลายได้ขึ้นสันป่าไปยังอยู่สวรรค์เนเด้อ เจ้าอย่ามัวสักสายไปสู่สวงสวรรค์เด้อพ่อเด้อพี่น้องเจ้านั่นบอกเคยลืมคุณมานั่งรอคอยเจ้า พี่น้องเฮาก็มาพร้อมเตรียมพองหอมตะสงสวยผ้ากันลังย่อยย่อยเพิ่นมารวมกันทรงทาง พ่อจำลัดเอ๋ยเจ้าอย่าไปอยู่พุ่นเมื่อนี่ละเพิ่นมาทรงสการหลายก็ให้เจ้ารีบเร่งอาหารของอยู่เพ่งเพ่งมากินข้าวใบป่าเด้อพ่อเด้อคำแรกมาเคยเห็นหน้านางคอยไปคอยมา คอยแล้วก็คอย เล่า โอ้ยได้น้อยอยากเห็นหน้าตั้งแต่เจ้าแรงเศร้าก็ลองหาง โอ้ว่าแสนเสียดายพ่อจากไป เศร้าสลด โอ้ว่าแสนลันทดอยากเห็นหน้าก็ไม่เห็น ในชาติ ดวงชีวิตแสนลำเค็ญ กำเหลวเห็นก่อสร้างแต่ปลาง ใจ บ่เห็นโตบ่เห็นหน้าบ่เห็นหูเห็นตาเจ้าเหลือไว้ตั้งแต่ซื้อพอจำลัดเอ้ยคือสิไกลกันออกหน้ายามสิพ่อนั่นอยู่ใส่นอพ่อน้อง เอ้ยพ่อจำรัดเอ้ยพี่น้องเจ้าเพิ่นเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยมานำส่งมาเอาเด้อมาเอาเงินที่พี่น้องเจ้าให้แล้วไปจ้างขึ้นสู่สวรรค์เด้อพ่อเด้อ เอ้ยให้ได้ยินกูเอิ้นมารับเอากองบุญเด้อพ่อเอ้ย พี่น้องเจ้านั่นบ่เคยลืมคุณมานั่งรอโอ้ยเจ้าพี่น้องเฮาก็มาพร้อมเตรียมของหอมตะส่งสวยพากันลังย่อยย่อยเอาเงินรวมกันส่งทาง เอ้ย พ่อจำรัดเอ้ย สร้างความดีน้อยมือไวเสียดายเจ้าไปเบ้ย ขึ้นเมื่อบ้านดอกเมืองเก่า พวกพี่น้องบ้านเป่าเพิ่นกะเจ็ดโศกเศร้าความสิเว้าแม่นบ่มี พอจำรัดเอ้ยในมือนี้พวกน้องพี่เพิ่นโฮมกันเด้อพ่อเด้อโมทนาไผมันระลึกถึงพระคุณเจ้า พวกลูกหลานเล่ร่อนมาอวยพรโยทรง สาธุเด้อ ให้คุณพ่อจำรัดแสงลานั่นละไปดำลงเมืองสวรรค์สันฟ้าล่างมือท่าอยู่จินเด้อพ่อเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้ทุกขินสิ้นพบประสบสุขยามมาไฟลามลุกกี่เผาจะมีหอนเชิงตะกอนวิญญาณเจ้าไปวิมานเหลือแต่สื่อสร้างความดีคนลือบ่มีมือสิสิ้นเพราะสินสร้างเป็นคู่ใจเด้อพ่อเด้อ บัดนี้คุณพ่อจำรัดเอ๋ยนับตั้งแต่มื้อนี้คือวันที่26มีนาปี68ไก่เจ้านั่นขึ้นไปสวรรค์เมืองทองไปสยอง ยองเด้นอ ควันความดีที่ทำไว้ต่อพี่น้องให้น้ำปองดอกซอยสู่สาธุเด้อ เทพบุตรให้รับรู้พร้อมทั้งหมู่เทวดา องค์เทพาอารักษ์ทรงเสริมดอกย่อยอง ขั้นอีพอจำรัดแสงลาได้ไปอยู่เมืองทองขอให้มีสุขล้นมากกว่าอยู่เมืองคนโลกใต้เด้อ ละทาน ให้สุขีสำราญ จากโลกนี้ไปโลกหน้าอย่ามีเศร้าก็มองนับตั้งแต่มือนี้อย่าเป็นห่วงพี่น้องให้ลองสู่เมืองแม่นแดนที่มีอาหารทิพย์ได้นั่งกินลกนอนใส สุขได้ได้อยู่ในโลกอากวงฉันบ้านเย็นสิขอทวงให้น้ำกลุ่มดักนะ เหลี่ยม ด้วยเสียงลำของเฮียม ขอส่งพรให้เจ้าได้ไปขึ้น สู่สวรรค์นั่นละเด้อ คุณพ่อจำรัสแสงลาเอ๋ย ขึ้นสวรรค์ซะเด้อ อีพ่อจำรัสแสงลาเอ๋ย ลันเด้อ